สวัสดีครับ วันนี้พามาชมพระเครื่องครับ พระเครื่องหลวงพ่อคูณครับ รุ่นกูให้มึงรวยนะครับ เอกลักษณ์หลวงพ่อก็นั่งสูบยานะครับ นั่งยองๆ สูบยาคือเก่านะครับ เป็นเหรียญสวยสภาพหิ้งนะครับ อันนี้ก็สิเขียนหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ วัดบ้านไร่นะครับ เหรียญสภาพเก่านะครับ สภาพเก่า พอสร้างปี 38 นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับที่แวะมารับชม นี่ก็เป็นสำหรับด้านหลังนะครับ ด้านหลัง เขียนว่ากูให้มึงรวยนะครับ อันนี้ก็สิถ่ายตอน อันนี้ได้มาจากหิ้งนะครับ หิ้งคนเก่า คนแก่นะครับ เพิ่นเอามาให้บูชานะครับ ก็เลยเก็บไว้นะครับผม ก็เลยเก็บไว้ว่าสิไปใส่กรอบขึ้นคอนะครับ ชื่อรุ่นก็ดีครับผม เอา <laughs> ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับที่แวะเข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ส่วนเก๊แท้ก็บ่รู้นะครับ เรื่องราคาก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้เขาเล่นกันเท่าไหร่นะครับ แต่ได้มาก็บ่แพงนะครับ ได้มาบ่แพง ชอบศรัทธาในหลวงพ่อก็เลยบูชามานะครับ ในราคาเบาๆนะครับ หลักร้อยนะครับผม มักชื่อรุ่นครับ มักชื่อรุ่น ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับที่แวะเข้ามารับชม สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้บุญบารมีหลวงพ่อคูณปกปักรักษาให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับ มีแต่คูณขึ้นคูณขึ้นเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม